วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ 33 ราย
的有4例，
ต่างประเทศ 63 รายพบคลัสเตอร์นครนิวไทเปมีผู้ติดเชื้อรวม
境外移入的有63例。那
7 ราย และคลัสเตอร์จีหลงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 9 ราย คลัสเตอร์โรงไฟฟ้าต้าถันมีแรงงานไทยติดเชื้อ 48 ราย เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเข้าเยี่ยมแสดงความห่วงใยและประกาศว่าแรงงานต่างชาติหลายรายไม่แสดงอาการ และย้ำกับแรงงานต่างชาติว่าจะมีการจ่ายเงินเดือนตามเดิมและโปรดให้ความร่วมมือในการกักตัว
告诉他们相关的劳动权益都会保障，薪水都会照付。那请他们就是配合相关的防疫作为。
กระทรวงแรงงานกล่าวว่าจากนี้ไปจะให้นายจ้างและบริษัทจัดหางานเพิ่มความเข้มงวดและบทลงโทษในกฎของหอพักและสั่งให้เทศบาลท้องถิ่นเพิ่มความเข้มงวดในการเข้าตรวจสอบหอพักแรงงานต่างชาติหากพบจุดบกพร่องจะต้องเร่งแก้ไขภายใน 3 เดือนเพื่อควบคุมความเสี่ยงในคลัสเตอร์แรงงานต่างชาตินอกจากนี้แรงงานไทย 5 รายที่เดินทางเข้ามาไต้หวันเมื่อเดือนมีนาคมนี้กักตัวในโรงแรมแห่งหนึ่งในชั้นเดียวกันตรวจพบผลเป็นบวกหลังจากพ้นระยะเวลากักตัวก่อนหน้านี้จัดอยู่ในกลุ่มผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศแต่หลังจากตรวจสอบแล้ว 5 คนดังกล่าวติดเชื้อจาก 1 รายที่แสดงอาการก่อนหน้านี้ดังนั้นทั้ง 5 รายจัดอยู่ในกลุ่มผู้ติดเชื้อในประเทศตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วมีผู้ติดเชื้อในโรงแรมกักตัว 31 คนจาก 17 โรงแรมเปลี่ยนจากการติดเชื้อจากต่างประเทศเป็นติดเชื้อในประเทศ 29 ราย
监视器的画面是有发现说，这个移工的房门除了取餐跟丢垃圾之外那有蛮不寻常，就是说多次的这个开开关关房门的一个情形。
นอกจากนี้ตรวจพบลำดับพันธุกรรมใหม่จากคลัสเตอร์ร้านอาหารในจีหลงพบว่าเป็นลำดับยีน BA23 ซึ่งต่างจากลำดับพันธุกรรมของไวรัสที่พบก่อนหน้านี้เป็นคลัสเตอร์ที่ 21 ของสายพันธุ์โอมิครอนในประเทศหลังตรวจสอบพบว่ามาจากเวียดนาม เทศบาลนครไถจงประกาศตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปและชนพื้นเมืองไต้หวันอายุ 55 ปีขึ้นไปหากมาฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเข็มที่ 1 2 หรือ 3 นอกจากจะได้รับบัตรกำนัลมูลค่า 500 เหรียญไต้หวันแล้วยังได้รับเงินสด 500 เหรียญไต้หวันรวมเป็นมูลค่า 1,000 เหรียญสูงสุดในไต้หวันนอกจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกคนที่มาฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ไม่จำกัดสัญชาติจะได้รับถุงสุ่มซึ่งประกอบด้วยส่วนลดจากร้านค้ามากมายมาตรการแจกเงินและถุงสุ่มนี้จะมีขึ้นจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมเนื่องจากเทศกาลเชงเม้งกำลังจะมาถึงกระทรวงสาธารณสุขประกาศย้ำเตือนให้ประชาชนรีบเข้ารับวัคซีน เมื่อวานนี้เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ประกาศล็อกดาวน์ 2 เขตหลังจากที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกไปห้างร้านแออัดไปด้วยฝูงชนถึงขั้นตีกันเพื่อแย่งซื้อผักสดรถเข็นเต็มไปด้วยเสบียงอาหารชั้นวางเกือบทั้งหมดโล่งไม่เหลือสินค้าผู้คนเข้าแถวหน้าร้านยาวถึง 200 เมตรเพื่อรอสินค้าเข้าร้านอีกเมื่อวานนี้เซี่ยงไฮ้มียอดผู้ติดเชื้อ 3,500 ราย รัฐประกาศใช้มาตรการแบ่งล็อกดาวน์ 2 เขต ระยะแรกตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันที่ 1 เมษายน ล็อกดาวน์ผู่ตง และตรวจคัดกรองประชาชนทุกคน ระบบโดยสารสาธารณะหยุดให้บริการ ให้ประชาชน work from home ในระยะที่ 2 ล็อกดาวน์ผู่ชีจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1-5 เมษายน
有必要采取进一步的果断措施，来快速的切断它的这种潜在的隐性的社会面的传播。就这次呢是分片来进行。
จากผลกระทบของการล็อกดาวน์ครึ่งเมืองในเซี่ยงไฮ้ทำให้หลายบริษัทชื่อดังของไต้หวันประกาศหยุดงาน 4 วันบริษัทลูกที่ตั้งอยู่เซี่ยงไฮ้ TSMC ประกาศว่าปัจจุบันโรงงานที่ผลิตชิปขนาด 8 นิ้วยังไม่ได้รับผลกระทบ บริษัท Wafer Works ประกาศว่าในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ไม่ได้รับผลกระทบ แต่อาจส่งผลกระทบต่อการส่งมอบสินค้า ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการที่ผู้ประกอบการในเซี่ยงไฮ้หยุดงานอาจส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานของโลก ประกอบกับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน หากสถานการณ์โรคระบาดครั้งนี้ยืดเยื้อเกินครึ่งปี ราคาสินค้าทั่วโลกอาจไม่สามารถกลับสู่สภาวะคงที่ได้ เมื่อวานนี้ในงานประกาศรางวัลออสการ์นักแสดงดาวรุ่งอย่างวิล สมิธขึ้นเวทีตบหน้าผู้ประกาศรางวัล ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คนในงาน
It's like,
สาเหตุเกิดจากคริส ร็อกผู้ประกาศรางวัลเล่นมุกตลกเกี่ยวกับทรงผมของภรรยาของเขา หลังขึ้นเวทีตบหน้าผู้ประกาศรางวัลคนดังกล่าวต่อหน้าผู้คนแล้ว ในระหว่างเดินกลับที่นั่งยังมีการตะโกนด่าทอกันอีกด้วย
Art imitates life. I look like the crazy father, just like they said. <laughs> I look like crazy father, just like they said about Richard Williams. But love will make you do crazy things.
แม้ขณะที่เขาขึ้นรับรางวัลจะกล่าวขอโทษทั้งน้ำตา และออกแถลงการณ์เพื่อขอโทษต่อสาธารณชน แต่ผู้จัดงาน American Academy of Film Arts โพสต์ลง Twitter ว่าจะไม่ให้อภัยต่อพฤติกรรมแสดงความรุนแรงดังกล่าว พร้อมกับมีข่าวลือว่าอาจมีการพิจารณาเรียกคืนรางวัลที่เขาได้รับ